จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินจะพามานำเสนอบอน สวยๆนะ เนี่ยเดี๋ยวตัวนี้ออกก่อน อันนี้คลิปแค่ประกอบฉากเฉยๆนี่จ้ะ มีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าตอนนี้ยายพินไม่เทียบบอนมั่งเลยจะเทียบได้ยังไงแล้วตอนนี้บอนใหม่บอนเก่าออกมาหน้าตามันคล้ายๆกันเทียบไม่ได้เนาะ ถ้ามั่นใจตอนนี้ถ้าคลิปเก่าๆยายพินอะบางทีมันก็ไอ้นี่จ้ะ จริงมั่งไม่จริงมั่งก็ยายพินจะถือตามคำบอกเล่าของเจ้าของบอนจ้ะแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วจ้ะ ถ้าแม่นถ้าไม่แม่นห้ามพูดชื่อจ้ะ แต่นี้ก็ยายพินก็พอได้มาพอจากรังบอนนั่นน่ะนะ อันนี้เนาะ ให้ดูเฉยๆว่าอันเนี้ย เพื่อนๆมองอาจว่าจะเหมือนกันเนี่ย เห็นใบนี้ต้นคู่กันโอ้ถามอันนี้อะไรอันนี้ม่วงมงคลถามนี่อะไรอันนี้ม่วงมงคลไม่ใช่จ้ะ ยายพินจะบอกว่าอันนี้คือจังหวัดพัทลุงนะ ดูความสวยของเขาสวยมากจ้ะ สวยจริงจ้ะ แล้วถามว่าม่วงมงคลทำไมไม่สวยม่วงมงคลกำลังท้องจ้ะอุ้มท้องอยู่จ้ะ เห็นไหม ม่วงมงคลอุ้มท้องอยู่นะจ๊ะม่วงมงคลยังไม่มีลูกเอ้ยยัง ไอ้นี่อยู่จ้ะ อุ้มท้องอยู่บอนถ้ามีดอกมีลูกอ่ะมีดอกมีตั้งเม็ดอุ้มเม็ดอุ้มท้องอยู่อย่างเงี้ยจะทำให้บอนไม่สวยจ้ะบอน ชะงักจ้ะ เห็นไหมความต่าง ดูที่ไหนดูที่สี เห็นไหมดูที่สี พัทลุงจะมีสีสันสดใสกว่าจ้ะกระดูกชมพูแจ่มโปดแจ่มโปดจ้ะ แล้วก็จะเหลื่อมเหลื่อมทองอ่ะ ประกายทองหรือเปล่ายายพินก็เรียกไม่ถูกหรอกประกายหรือเหลื่อมเหลื่อมออกเป็นทองทองเงาเงาอะจ้ะสวยกว่าม่วงมงคลจ้ะ ม่วงมงคลนี่ก็สวยจ้ะ ถามว่ายายพินจะมาเล่าอะไรให้กวางอีก แต่มาบอกว่าเนี่ยจ้ะ อันนี้ มาเล่าถึงลูกไม้มา ตอนนี้ลูกไม้สวยมากลูกไม้กำลังมาแรงสำหรับยายพินลูกไม้นานไหมเลี้ยงลูกไม้เผื่อจะแบบว่าลูกไม้ออกดอกครั้งหนึ่งนานไหมจะมีลูกใหม่ไม่นานจ้ะ นี่นะจ๊ะดอกนี้นะจ๊ะนี่ดอกนี้ ดอกนี้ก็คือเนี่ย ผลผลิตของเขาอันนี้ไม่ใช่นะ จำได้ไหมที่ยายพินผสมแล้วบอกว่า จะได้เท่าไหร่แล้วก็จะเก็บไปทำพันธุ์ขยายพันธุ์ให้หมดที่ไหนได้ไม่ได้จริงแล้วจ้ะตอนนี้ขายกินไปเรื่อยๆแล้ว ขายกินตั้งแต่สมัยยังจนอยู่อ่ะขายซื้อข้าวกินไปแล้ว และอันนี้คืนนี้ก็ผสมได้อีกแล้วเนี่ย สำหรับเพื่อนๆนะหันมาคิดจะหันมาเล่นในลูกไม้ใหม่นะจ๊ะน่าเล่นจ้ะอันนี้ปลูกเมื่อปีที่แล้วดูเนี่ย ถ้าเราไม่ผ่าหัวไม่ย้ายหน่อไม่อะไรนะเขาออกหน่อเรื่อยๆจ้ะถ้าเราให้ความสมบูรณ์กับเขาอะจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ โอ้แบตโทรศัพท์ยายพินจะหมดแล้วเนี่ย อะไรไม่เตรียมความพร้อมเลยแกยายพิน อันนี้ก็ลูกไม้ ลูกไม้ปลูกมา3-4 เดือนจะมีหน่ออีกแล้วมีหัวอีกแล้วผ่าได้อีกแล้ว อันนี้พินจบคลิปนี้ก่อนโทรศัพท์แบตหมดแล้วเอ้ย